สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNiNickนะในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือนะครับผมโดยหนังสือที่ทางเราจะเอามาแนะนำให้กับทุกท่านกันในวิดีโอตัวนี้นั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผมเอริโอกับตุ๊กตาสมองกลนั่นเองนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมนะโดยทาง Dexpress นะครับผมนะปัจจุบันออกมาแล้ว1เล่มนะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยเนาะส่วนตัวของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมนะออกมาแล้ว3เล่มนะครับผมนะส่วนเล่มที่3เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าขายไปหรือยังนะครับผมนะจำได้ว่าเคยโพสต์ลงที่เพจอยู่นะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรามาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ตรงหน้าปกนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าจะเป็น ปก เขาเรียกว่าไงปกสไตล์ที่เราจะได้เห็นหลักๆกันในเรื่องนี้เลยนะผมนะไม่ว่าจะเป็นของเล่ม1เล่ม2เล่ม3เนี่ยจะมาทรงๆนี้กันหมดนะครับผมเนาะก็จะมีตัวของเอริโอกับตัวของแอนนะครับผมนะที่ออกเดินทางด้วยกันทั้งคู่นะครับผมนะส่วนฉากหลังเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบตัวเมืองโดยรวมเนาะครับผมนะคือเรื่องนี้เนี่ยธีมตัวเมืองเนี่ยจะออกไปทางแบบว่าแนว steampunk นะครับผมนะ steampunk ก็แบบว่าพวกเครื่องจักรไอน้ำอะไรพวกนี้เยอะๆนะครับผมนะพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผม เนาะ นี่ก็จะเป็นตรงสันของเรื่องนี้นะครับผมนะตรงสันของเรื่องนี้นะคือสีเล่มของเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเน้นไปทางโทนเดียวกันหมดเลยนะผมนะทั้งเล่มนะฮะไม่มีสีอื่นมาตัดเลย <laughs> นะครับ นี่เปิดข้างๆให้ดูนะครับผมนะเผื่อเวลาไปหาซื้อจะได้หากันง่ายๆนะครับผม ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะผมมาเป็นรูปร่างของตัวเมืองแล้วก็มีเรื่องของเรื่องย่อนะครับผมนะให้ได้อ่านกันอยู่ตรงนี้ นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวของเนาะราคา นะครับ เนาะเหมาะสำหรับทุกวัยนะครับผมแนวเรื่องทั่วไปนะครับผมละ150 บาท นะครับ มาดูข้างในกันนะครับผมนะเปิดตัวของ ปกในนะครับ ชวบนะครับผมนะปกในก็ไม่มีอะไรมากนะผมเป็นบรรยากาศเมืองอีกเหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่บอกไปเรื่องนี้มันจะบรรยากาศเมืองโดยรวมเนี่ยจะเป็นออกไปทางแบบ steampunk นะครับผมเนี่ยจะมีแบบว่ามีความเป็นเครื่องจักรเยอะๆนะครับผมนะมีไอ้น้ำฟุ้งๆเยอะๆนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับผมเนาะข้างในมีแค่นี้เลยนะครับที่มาดูตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้ก็ จะมีพูดคุยกับตัวของคนวาดนะครับผมนะ จะเรียกว่าคนวาดอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะผมนะมีทั้งของคนวาดแล้วก็ของคนแต่งนะครับผม เนาะ นะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยปกนี้น่าจะยาวเนาะหมายถึงแบบว่ามันเวลามันกางมันจะดูต่อเนื่องได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราลองกางดูนะครับผม นี่มาเป็นอย่างนี้เลยนะผมสุดสวยเลยนะครับเดี๋ยวโฟกัสกล้องใหม่ก่อนเดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัดนะครับผมนี่ นะฮะนะ การใช้สีโดยรวมคือแบบดูดีอ่ะ <laughs> สีออกไปทางโทนเดียวกันดูไม่ขัดอะไรกันนะครับผมเนาะ พอเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมก็จะมีหน้าของหน้าสีนะครับผมให้เราได้เห็นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าสีเหมือนกันนะครับผมนะเป็น <laughs> นะเอริโอกอดแอนอยู่นะครับแอนขับรถนะฮะ ขับรถแบบไอ้น้ำนะครับ แล้วก็ตัวของจำนวนตอนนะครับผมจำนวนตอนจะมีให้อ่านอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับผมนะ9ตอนนะครับเรื่องนี้ไม่มีตอนแถมสั้นๆท้ายเล่มนะครับผม เนาะค่อนข้างมาเป็นแบบว่าตอนเต็มนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าข้างในจะเป็นอย่างไร นะครับผม ก็จะไปประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของลายเส้นโดยรวมของเรื่องนี้นะครับผมนะราคา เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่150บาทนะครับผมแต่ว่าถึงว่าราคาจะ150บาทแต่ว่าเล่มโคตรหนาเลย <laughs> นะคือตอนฉันอ่านเนี่ยฉันอ่านเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะจบนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะบอกเลยว่านะค่อนข้างที่จะดูคุ้มค่ากับราคา150บาทนะผมได้ เนื้อหามังงะแบบยาวๆยาวๆอ่านเป็นชั่วโมงเลยนะครับผม ตัวเรื่องนะครับผมนะเดี๋ยวเราขอนะย้อน Lore ซะหน่อยนะเรื่องนี้มันมี Lore ให้เล่านะครับผมนะเราอาจจะต้องเล่า Lore สักนิดนึง นะครับผม คือตัวของ Lore ของเรื่องนี้นะผมมันจะเล่าตัวของฝั่งมนุษย์กับฝั่ง AI นะครับผมนะเมื่อ100ปีก่อนนะผมได้เกิดสงครามต่อสู้กันนะครับผมนะซึ่งในสงครามครั้งนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าฝั่งมนุษย์นี่คือเสียเปรียบมากๆนะผมว่าฝั่ง AI เนี่ยมันแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับผมนะไม่สามารถจัดการได้นะครับผมเลยทำให้ฝั่งมนุษย์เนี่ยออกเสียงไปทิศทางเดียวกันนั่นก็คือ การตัดไฟฟ้าทิ้งนะครับผมเพราะว่าพวก AI พวกนี้เนี่ยมันต้องมีไฟฟ้าเอาไปเลี้ยงนะครับผมเนาะคือไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้ตัวของ AI เนี่ยมันทำงานคล่องขึ้นได้นะผมนะเป็นทั้งพลังงานได้เป็นทั้งการส่งสัญญาณส่งข้อมูลอะไรต่างๆนะผมนะที่มันสะดวกกับฝั่ง AI มากๆนะผม ฝั่งมนุษย์เนี่ยก็เลยตัดทิ้งไปเลยนะครับผมนะทำลายแหล่งไฟฟ้าทุกแห่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบพวกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะครับผมนะทำลายทิ้งหมดเลยเพื่อที่จะไม่ให้มันมีไฟฟ้าเกิดขึ้นสักจุดเลยนะผมในโลกนะผมหลังจากนั้นเนี่ย ฝั่ง AI เนี่ยก็ค่อยๆหายไปนะครับผมนะเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้กันนะครับผมเลยทำให้ตัวของฝั่งมนุษย์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยได้ตั้งกฎหมายเอาไว้นะครับว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานที่ ผิดกฎหมายนะครับผมถ้าหากว่าพบเห็นการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะถูก จับเลยอะไรพวกนี้นะครับผมเนาะนะมนุษย์ในโลกนี้เนี่ยปัจจุบันก็คือไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วนะผมนะทุกอย่างย้อนกลับไปใช้พวกถ่านหินอะไรพวกนี้นะผมนะพลังงานอะไรต่างๆนะครับผมนะจากพวกถ่านหินจากพวกไอน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมนะเอามาใช้กันแทนไฟฟ้านะครับผม กลับมาที่ปัจจุบันนะครับผมนะตัวเรื่องเนี่ยก็จะ เล่าไปที่ตัวของ2ตัวละครนะผมตัวของเอริโอนะผมนั่นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของแอนนะผมนะผู้หญิงที่นอนอยู่เนี่ยนะครับผมนะซึ่งทั้งสองอันเนี่ยเมื่อ10ปีก่อนนะครับผมก็คือใน lore มันเล่า100ปีก่อนนะแต่ว่าอันนี้ก็คือ เราถึง10ปีก่อนนะ10ปีก่อนเนี่ยก็คือตัวของแอนเนี่ยได้บังเอิญไปเจอกับตัวของเอริโอนะผมเพราะในช่วงนั้นเนี่ยแอนเนี่ย คือด้วยความที่เธอนั้นเป็นโซดอยใช่ไหมแล้วดอยเนี่ยอย่างที่ตาม lore ก็คือแพ้มนุษย์นะครับผมเลยทำให้ดอยหลายๆตัวเนี่ยเริ่มกระจัดกระจายหายไปหรือไม่ก็ถูกทำลายทิ้งนะครับผมนะหมดพลังงานไปพวกนี้นะครับผมแต่บังเอิญนะผมแอนได้ไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งนะผมนี่นะครับผมนะตัวน้อยๆเลยนะพวกนั่นคือเอริโอในวัยเด็กนะครับผมซึ่งตัวของเอริโอเนี่ยเรียกได้ว่าถูกทดลองนะครับผมนะถูกมนุษย์ในการทดลองอยู่นะครับผมนะซึ่งเลยทำให้ตัวของเอริโอเนี่ยมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าในตัวเองได้ครับผมนะครับก็พูดง่ายๆคือเป็นมนุษย์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนะมีพลังงานไฟฟ้าในตัว นะครับเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยอยู่ในสภาวะพึ่งพากันนะครับผมนะนั่นคือตัวของแอนเนี่ยก็ต้องการไฟฟ้าจากเอริโออยู่เรื่อยๆนะผมเพื่อทำให้ตัวของตัวเองเนี่ยสามารถตื่นมาใช้ชีวิตอะไรต่อของตัวเองได้นะครับผมนะส่วนในขณะของฝั่งเอโอเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบนะยังมีนิสัยอะไรต่างๆดูแบบมีความเป็นเด็กน้อยฮะ <laughs> ก็เลยอาจจะยังดูแลตัวเองไม่ค่อยได้นะผมนะฝั่งแอนก็เลย ตอบแทนด้วยการที่จะดูแลเอริโอนะครับผมนะให้แบบว่าเติบโตแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมนะพูดง่ายๆคือแอนมาแบบมาเป็นเหมือนผู้ปกครองอ่ะ <laughs> นะครับผมนะต่างฝ่ายก็ต่างช่วยเหลือกันนะครับผมนะเอริโอให้พลังงานแอนส่วนแอนก็จะดูแลตัวของเอริโอนะครับ เนาะแต่ว่าอยู่มาวันหนึงเนี่ย ตัวของ เอริโอเนี่ยก็เกิดความรู้สึก ที่แบบว่าไม่เข้าใจความรู้สึกมนุษย์นะฮะก็คือเวลาเกิดเรื่องอย่างเช่นเนี่ยอย่างนี้เอริโอเห็นแมวตุยนะครับผมมันก็เลยเกิดแบบว่าเอ้ยเกิดความรู้สึกเศร้าที่แบบว่าตัวเองไม่เข้าใจมาก่อนว่าเอ้ยมนุษย์เรามันเศร้าอะไรกันอย่างนี้เหรออะไรพวกนี้ก็คือเธอนั้นเนี่ยเติบโตมากับแอน ในสถานที่ที่แบบมันไม่มีมนุษย์เลยนะครับผมเลยทำให้ตัวของเอริโอเนี่ยไม่ได้เข้าใจแบบว่าความรู้สึก ของมนุษย์อะไรต่างๆมากเท่าที่ควรนะครับผมนะเลยเป็นเหตุทำให้ตัวของแอนเนี่ย ในเมื่อแบบว่าเธออยากจะเข้าใจมนุษย์มากยิ่งขึ้นเนาะ งั้นก็ออกเดินทางกันนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมนะการเดินทางของแอนและเอริโอนะครับผมนะกับการเดินทางที่ ได้เข้าใจตัวของตัวมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับผมนะทั้งสองมุมมองนะผมนะฝั่งแอนนี่คือก็จะพยายามเข้าใจมนุษย์ในฝั่งมุมมองของหุ่นยนต์ส่วนฝั่งเอริโอก็จะพยายามเข้าใจมนุษย์ในฝั่งของมนุษย์เองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับตัวเรื่องนะครับ ตัวเนื้อหาของเรื่องนี้นะผมนะก็จะค่อนข้างที่จะเน้นออกไปทางด้านการผจญภัยนะครับผมนะของตัวแอนและก็เอริโอนะครับผมนะก็คือจะเรียกว่าเป็นแนวยูริเน้นผจญภัยก็แล้วกันนะครับผมนะหลักๆมันจะเน้นในเรื่องของการเข้าใจของมนุษย์นะฮะ การเข้าใจว่าความรู้สึกของมนุษย์การได้พบปะกับมนุษย์ว่าแบบเอ้ยบนโลกนี้มันมีคนแบบนี้อยู่อะไรพวกนี้นะครับผมนะก็คือ เราจะได้รู้จักกับมนุษย์ในรูปแบบต่างๆนะผมไปพร้อมกับ2ตัวละครนี้นะผมนะซึ่ง2ตัวละครนี้เนี่ย ก็จะพยายามทำความเข้าใจมนุษย์ในมุมมองที่แตกต่างกันเนาะแต่ตัวของเอริโอเนี่ยก็คือเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะผมก็เลยแบบจะมีความรู้สึกบางอย่างนะผมที่สามารถแบบ connect ติดกับตัวของมนุษย์ได้แบบทันทีอะไรพวกนี้แต่ผมในขณะที่ฝั่งแอนเนี่ยเป็นดอยที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีความรู้สึกนะครับผมนะรู้สึกรักรู้สึกเศร้าอะไรเงี้ยเธอจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมนะก็เลยจะพยายามเข้าใจมนุษย์ในมุมมองของหุ่นยนต์ที่ไร้ความรู้สึกนะฮะนะก็คือเราจะได้เห็นทั้งสองมุมมองนี้ไปตลอดเรื่องนะครับผมนะ ก็ตัวเรื่องเนี่ย มันจะให้ feel การผจญภัยแบบ หลายๆอย่างคล้ายๆกับเรื่องฟรีเรนนะฮะคือถ้าหากว่าคุณเคยอ่านฟรีเรนในช่วง part ผจญภัยอ่ะผจญภัยไปแบบเมืองนู้นเสร็จแล้วก็ไปต่อเมืองนี้ เมื่อเมืองนี้เสร็จแล้วก็ไปต่อเมืองนู้นอะไรพวกนี้นะผมนะคุณก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะครับผมเพราะเรื่องนี้เนี่ยเวลาอ่านแล้วแบบมันให้ feel อะไรหลายๆอย่างใกล้ๆกันเลยนะครับผมเนาะนะทั้งความ feel good ทั้งความรักทั้งดราม่าอะไรต่างๆคือมันให้ feel แบบฟรีเรนเลยครับมันจะกลมๆนะครับผม เนาะถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณอ่านฟรีเรนแล้วชอบเนี่ยมาเรื่องนี้คุณก็น่าจะถูกใจได้ไม่ยากนะครับผม เนาะ นี่ครับจูบกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> นะก็คือตัวเรื่องเนี่ยตัวของเอริโอนี่คือแบบรักอะก็คือรักแอนแบบในคนรักเลยนะผมแต่ว่าแอนก็คือแบบไม่ get อะไม่ get ว่า ทำอะไร <laughs> ทำอะไรคือเข้าใจอยู่ว่าไอ้ที่จูบนี่คือการแสดงความรักแบบมนุษย์แต่ว่าแอนนี่คือแบบว่าไม่เข้าใจว่าไอ้ความรักเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะคือ moment ของสองละครเนี่ยก็จะมีให้เราได้เสพอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่ามันก็จะ ในแง่ของเชิงความรักนะก็จะมีให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆแหละแล้วก็ในแต่ละเมืองอย่างที่บอกไปนะผมนะมันจะ feel แบบฟรีเลนเนาะก็คือในเมืองนี้มันก็จะมี story ของมันนะครับผมนะซึ่งตัวของแอนกับดิโอเนี่ยก็จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมนะกับ story ในเมืองนั้นๆนะครับผม พอเสร็จจากเมืองนี้ก็ไปเมืองอื่นต่อนะครับผมออกเดินทางต่อนะผมเพื่อจะได้เห็นโลกมนุษย์ที่มันดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะซึ่งเวลาไปเมืองอื่นเนี่ยก็จะมี lore นะ lore ของแต่ละเมืองนะครับผมว่าแบบเฮ้ย ในช่วงอดีตแบบ ประมาณสัก100 ปีก่อนนะครับผมระหว่างศึกมนุษย์กับ AI เนี่ยในแต่ละเมืองมันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับผมเนาะอย่างเมืองนี้ก็จะมี story เนาะก็คืออย่างลุงคนนี้เนี่ยคือแบบ ในอดีตก็เคยแบบว่าอาจจะ spoil หน่อยเนาะก็คือในอดีตนะคือแบบว่าเคยผูกพันกับโซดอยตัวหนึ่งนะครับผมนะ แต่ว่าก็ได้เกิดอะไรหลายอย่างขึ้นไอ้พวกนี้นะผมนะเอาไปอ่านเอานะครับผมเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างแบบว่าลึกซึ้งกินใจก็แล้วกันนะครับผม มาไม่เขาเรียกว่าไงเขาใช้เวลาเล่าแบบไม่กี่ตอนแต่ว่าเขาทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งกับเนื้อหาของมันได้ฮะจริงๆนะครับผมกับเรื่องนี้ นะครับผมและที่ก็จะแบบไปเมืองต่อไปอะไรพวกนี้นะผมเมืองต่อไปก็จะมี story lore ของมันอีกนะครับผมว่าแบบเอ้ยในอดีตเมืองนี้มันเป็นเฮ้ยเมืองที่แบบโคตรเจริญเลยนะพอมันมีไฟฟ้าเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าพอมันเกิดสงครามปุ๊บ เมืองทุกอย่างก็ต้องกลับมาใช้แบบว่าพวก พลังงานถ่านหินอะไรพวกนี้แทนแล้วพวกนี้นะผมเนี่ยมันจะมีเล่าหมดนะผมเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือจะเล่าอีกเมืองนึงว่าแบบเมืองนี้มันเคยโดนบอมมาแล้วนะโดน ปฏิสสารอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็สรุป แบบว่าโดยรวมจริงๆของเรื่องนี้นะคือ ถ้าคุณแบบ อยากได้ แนวยูริที่ เน้นเนื้อหาในเรื่องของการผจญภัยพูดง่ายๆคือเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเน้นเนื้อหาในเรื่องของการผจญภัยนะครับผมนะเข้าใจ ออกผจญภัยเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลกมนุษย์นะครับผมนะก็คือเราก็จะได้รู้เรื่องไปพร้อมกับแอนกับตัวของเอริโอนะผมเอริโอนี่คือแบบว่าไม่เคยเจอคนมาก่อนเนาะเวลาไปเจอคนครั้งแรกเนี่ยนางจะแสดงอาการยังไงอะไรพวกนี้พอได้ทำความรู้จักคนปุ๊บนางก็จะแบบ รู้แล้วว่าแบบคนความรู้สึกของคนมันเป็นอย่างนี้สินะอะไรพวกนี้นะผมนะก็คือเราจะค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมกับน้องเขานะครับผมในขณะที่ฝั่งแอนเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแบบว่า คือถ้าเทียบแบบว่าพัฒนาการของ2ตัวละครเนาะคือเราจะได้เห็นพัฒนาการอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะฝั่งแอนนี่ก็จะมีพัฒนาการ ของตัวเองนะครับผมที่แบบว่าฝั่งแอนนี่คืออาจจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ไม่มีระบบความรู้สึก <laughs> นะครับผมนะแต่พอมีแบบว่าไม่มีความระบบความรู้สึกอะแต่เราต้องมาทำความเข้าใจมนุษย์นะครับผมมันก็เลยเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับนางนะครับผมเนาะคือในเรื่องเนี่ยด้วยความที่แบบว่านางไม่มีระบบความรู้สึกเนาะเราก็เลยจะแบบเห็นแอนอยู่หน้าเดียวอะ <laughs> แอนก็คือจะทำหน้าเดียวอยู่ตลอดเรื่องอะ <laughs> เราจะไม่เห็นแอนทำหน้าอย่างอื่นเลยเนี่ยแอนจะมาแบบหน้านี้อย่างเดียวเลย <laughs> นะจะมีแบบว่าน้อยซีนนะที่เราจะได้เห็นแอนทำหน้าอื่นนะครับผมนะแต่หน้าอื่นก็ออกไปทางแบบฮาๆตลกๆนะครับผม เนาะแต่ว่าด้านดราม่าความรักนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมนะคงน่าจะต้องอ่านไปไกลๆนะผมนะคิดว่าอ่านไปไกลๆนะก็น่าจะมีแบบว่าอะไรพีคๆนะครับผมนะคือในเรื่องนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปคือมันจะให้ feel เหมือนกับคุณอ่านฟรีเลนอ่ะ นะคือในแต่ละเมืองก็จะมีแบบ story ซึ้งๆกินใจในแต่ละเมืองนะครับผมนะที่แอนกับตัวของเอลิโอจะได้ไปเจออะไรพวกนี้นะครับผมนะอย่างที่กล่าวไป นะก่อนหน้านี้ว่าถ้าคุณชื่นชอบฟรีเลนคุณจะถูกใจเรื่องนี้ได้อย่างไม่ยากเลยเพราะว่ามันอะไรหลายอย่างมันให้ feel แบบเดียวกันมากเลยมันจะต่างจากฟรีเลนตรงที่แบบฟรีเลนมันเดินไปถึงตรงเมืองนี้ใช่ไหมมันจะมีเรื่องให้ย้อนรำลึกความหลังอะไรนี่แต่ว่าของสองคนเนี้ยจะเป็น feel แบบพอไปถึงปุ๊บโอ้เพิ่งเคยเจอคือเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเคยมาที่นี่แบบ first time จริงๆอ่ะมันจะให้ feel นั้นนะครับผมนะแต่ว่าเนื้อหาอะไรต่างๆโดยรวมอะไรเงี้ยหลังจากแบบว่าทั้งสองตัวละครไปช่วยจัดการมันจะให้ความรู้สึกแบบว่าซาบซึ้งเหมือนกับตอนที่ฟรีเลนไปช่วยเมืองโน้นเมืองนี้ นั่นแหละ นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผม อ่ะพูดถึง เคมีของสองละครนี่หน่อยนะก็อีกเป็นจุดที่ทำให้เรื่องนี้มาสนุกเหมือนกันนะคือถึงแม้ว่าแบบ เขาว่าไงในเชิงโรแมนติกของทั้งสองคนอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกอ่ะ <laughs> มันสนุกตรงที่แบบว่าฝั่งแอนก็จะออกไปทางว่าอ่ะเป็นหุ่นด้วยความเป็นหุ่นดอยไม่มีความรู้สึกเนาะก็จะนิ่งๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะในขณะที่ฝั่งเอโอเนี่ยจะแบบ เป็นเด็กที่แบบว่าดีดๆอ่ะ <laughs> เป็นเด็กแบบ hyper อ่ะเด็กแบบว่า energy สูงนะครับผมนะสมกับเป็นมนุษย์ที่มีไฟฟ้าในตัว <laughs> นะครับผมก็จะแบบว่าดีด energy สูงหน่อยแล้วพวกนี้ นะครับผม เนาะเนี่ยก็จะมีว่า dialogue อะไรต่างๆนะครับผมนะที่ว่าเธอทำให้เราได้พอยิ้มมุมปากบ้างนะผมระหว่างทั้งสองคนนะครับผมนะคือจะมีบางช่วงที่แบบว่าทั้งสองนี้กัดทั้งสองคนนี้เขากัดกันนะครับผมแล้วก็แบบว่า มีการแบบว่ากัดย้อนกันด้วยแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างซีนเนี่ยคือแบบเนาะ เอริโอชอบด่าแอนบ่อยๆว่าแบบเนี่ยแอนเป็นคนไม่มีหัวใจไม่เข้าใจมนุษย์เลยอะไรเงี้ยแอนก็ใช่กูไม่มีหัวใจทำไม <laughs> อะไรพวกเนี้ยนะครับผม <laughs> นะจะมีให้คุณได้อ่านอยู่นะครับผมพูดถึง มีจุดหนึ่งที่ชื่นชอบกับเรื่องนี้อีกอย่างนึงก็คือ เขาจะพยายามเล่า lore ให้มันพอดี คือเข้าใจไหมคือ lore ทุกอย่างคือในเรื่องนี้มันจะมี lore ใช่ไหม lore แบบว่าตอนช่วงสงคราม AI กับมนุษย์อะไรพวกเนี้ยก็คือในช่วง lore เนี่ยเขาจะไม่ได้เล่าอะไรอะไรให้มันดูเกินความจำเป็นนะฮะ <laughs> คือเขาจะเล่าแบบพอดีเพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวของเนื้อหาในปัจจุบัน นะครับผมนะ คือพูดง่ายคือเรื่องนี้เนี่ยมันทำอะไรอย่างได้ค่อนข้างพอดีอะฮะ <laughs> คือมันทำอะไรอย่างออกมาได้ค่อนข้างพอดีนะครับผม นะครับผมนะคือ lore ก็เล่าแต่พอดี ตรงนี้ก็เล่าแต่พอดีก็คือเหมือนว่าตัวของคนแต่งเนี่ยเขารู้จังหวะว่าแบบตรงนี้มันพอดีโอเคแล้วพอนะครับผมนะเดี๋ยวพอไปต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้นะครับผมนะก็คือทุกอย่างเขาเขียนในระดับที่แบบ ความพอดีอะครับเหตุการณ์บ้านเมืองมันจะเป็นอะไรอะไรพวกนี้ครับผมนะว่าทำไมเมืองถึงมาเป็นอย่างนี้แล้วผมนะเขาจะพยายามหาเหตุผลมารองรับอยู่เสมอ นะครับผมนะอย่างเช่นที่แบบว่าเด่นๆมากที่สุดแล้วผมทุกเมืองในเรื่องนี้เป็นนั่นก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับผมไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วเราก็จะได้เห็นแบบว่าชีวิตของคนที่แบบ โลกที่มันไม่มีไฟฟ้าใช้อ่ะมันเป็นยังไง <laughs> นะ นะคือเรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นแบบแอบสมมุติอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าสมมติว่าแบบ สมมติว่าโลกเราวันหนึ่งเคยใช้ไฟฟ้ากันมาก่อนแล้วอยู่ดีๆมันไม่มีไฟฟ้าให้ใช้มนุษย์ต่อจากนั้นน่ะ ที่จะอยู่กันยังไงโดยที่ไม่มีไฟฟ้าฮะคือเรื่องนี้มันนำเสนอออกมาได้ค่อนข้างดีตรงจุดนี้นะครับผมเนาะมันก็เหมือนเป็นเหตุผลนะเพื่อหาเหตุผลรองรับเพื่อทำให้แบบว่า สามารถทำให้เรื่องนี้มันออกไปทาง บรรยากาศเมืองแบบ steampunk ได้ครับ steampunk พวกโลกเครื่องจักรอะโลกเครื่องจักรไอ้น้ำอะฮะ มันก็เหมือนแบบว่าเป็นเหตุผลที่แบบว่าเอามารองรับเนาะถ้าเพื่อทำให้เมืองมันออกมาเป็นแบบว่าทรง steampunk ได้นะครับผมเพราะยุค steampunk เนี่ยมันเน้นพวกเครื่องจักรไอ้น้ำกันเป็นหลักนะครับผม เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือคุณอ่านไปอ่ะคือ ทุกๆอย่างมันจะมีอะไรมารองรับเหตุผลอยู่ตลอดนะครับผมนะแต่ว่าก็อาจจะมีบางอย่างที่ เนาะด้วยความที่แบบว่ามันเป็นความรู้สึกของมนุษย์นะครับผมนะที่แบบว่าเอ้ยบางทีมันก็หาเหตุผลมารองรับอะไรมาไม่ได้นะครับผม นะก็จะมีเล่าอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่แบบมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นนะที่จะพอเข้าใจได้เข้าใจไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับผมเนาะ สรุปโดยรวมนะครับผมนะหากใครอยากได้แนวยูริที่ เน้นเนื้อหาในเรื่องของการผจญภัยนะผมนะเน้นแบบว่า พวก story ความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครและพวกนี้นะผมก็น่าจะถูกใจได้ไม่ยากคือพูดง่ายๆคือถ้าคุณอ่านฟรีเรนแล้วชอบอ่ะเรื่องนี้คุณก็น่าจะถูกใจได้ไม่ยากเพราะว่า เนื้อหาอะไรอย่างมันให้ feel เหมือนกับตอนที่ฟรีเรนออกไปผจญภัยนะฮะจริงๆแล้วผมในเรื่องนี้นะครับผมนะทุกอย่างมันจะแบบมันจะกลมพอดีหมดเลยนะผมแล้วก็หลายอะไรหลายอย่างก็จะมีเนื้อหามารองรับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมนะคือถ้าค่อนข้างพูดได้เต็มปากว่าแนวยูริในตลาดนะไม่มีเรื่องไหนที่นำเสนอ เนื้อหาแบบนี้ครับผมในไทยแล้วนะหมายถึงว่าเรื่องที่มันมี LC ในไทยอ่ะยังไม่มีเรื่องไหนที่มันนำเสนอเนื้อหาแบบนี้นะครับผมเนาะก็อยากให้หลายคนได้ลองซื้อมาอ่านกันนะผมนะสนุกมากนะเรื่องนี้โดยส่วนตัวค่อนข้างชื่นชอบมากอย่างที่บอกไปอะชอบตั้งแต่ตอนช่วงที่อ่านดิบแล้ว <laughs> นะแต่ว่าตอนนั้นไม่มีโอกาสได้แนะนำนะครับผมนะแต่ว่าพอมี LC ในไทยปุ๊บ ก็มาแนะนำได้แบบเต็มปากสักทีเพราะคนในบ้านเราจะได้หาซื้อกันในแบบง่ายๆขึ้นนะครับผมนะราคา150 บาทกับเนื้อหาที่ได้อ่านบอกเลยว่าคุ้มมากครับจริงๆนะครับผมนะเนื้อหาหลายอย่างเรื่องนี้นี่คือแบบนำเสนอออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะแนะนำสุดๆอยากให้อ่านนะครับผมอยากให้ <laughs> ซื้ออ่านกันนะครับผมเป็นอีกเรื่องที่ไม่อยากให้หลายคนปล่อยผ่านเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปฮะมาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับราเพราะว่าราไปก่อนบ๊ายบายครับผม เย้